น้ำลงตอนไหนก็ต้องออกไปสำรวจพื้นที่ว่าตรงไหนน่าจะมีกุ้งเคย แล้วค่อยวางอวนดักในช่วงน้ำเป็น หรือที่คนคลองลัดโนดเรียกว่าการโซ่เคย ซึ่งจะมากจะน้อยก็ออกหาจับกันทุกวัน เพราะคลองลัดโนดเป็นคลองน้ำเค็มที่ยังอุดมสมบูรณ์ จึงมีกุ้งเคยให้จับได้ตลอด และพอจับมาแล้วก็มักจะนำมาแปรรูปทันที เพื่อให้ยังคงความสดของกุ้งเคยเอาไว้ วิธีแปรรูปที่นิยมที่สุดไม่พ้นการทำกะปิ แต่สำหรับชุมชนบ้านสำนัก อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง มีอีกหนึ่งอย่างที่ฮิตไม่แพ้กัน คือการทำจาหลูหรือเคยดองเปรี้ยว เพราะบางครั้งจับกุ้งเคยมาได้ปริมาณมากจนกินไม่ทัน ก็ใช้วิธีการดองเปรี้ยวเก็บไว้ เพื่อนำไปทำอาหารอย่างอื่นต่อ วิธีทำจาหลูก็ง่ายมาก คือนำกุ้งเคยที่ล้างทำความสะอาดแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะเลือกใช้กุ้งเคยสารส้มโอ เพราะมีขนาดตัวใหญ่ มาคลุกเคล้ากับเกลือและน้ำตาล แล้วดองเก็บไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งสามารถนำไปเก็บในตู้เย็นต่อได้ เพื่อไม่ให้จาหลูเปรี้ยวมากเกินไป แต่ถ้าดองไว้แค่ไม่กี่วัน ก็จะยังมีรสเค็มของกุ้งเคยมากกว่า คุณผู้ชมค่ะเคยดองเปรี้ยวแบบนี้นะคะ มีชื่อเรียกได้หลายชื่อค่ะ อย่างที่นี่ที่คลองลัดโนดเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าจาหลู แต่ถ้าเป็นชุมชนคนจีนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าแห่เก๋ค่ะ แห่เนี่ยแปลว่ากุ้ง ส่วนเก๋แปลว่าเปรี้ยว ซึ่งการดองเปรี้ยวแบบนี้ค่ะ ก็ถือเป็นการแปรรูปอาหารจากเคย ให้มีความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองค่ะ หอม
แต่ละวันไม่เหมือนกันน้ำมันจะช้าลงเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนน้ำมืดเวลาน้ำแห้งมืดเราจะหาไม่ได้แล้ว เราจะเริ่มน้ำใหม่อีกแต่น้ำตายไม่ได้ หาเฉพาะน้ำน้ำเป็นน้ำใหญ่ส่วนมากเมื่อก่อนคนสมัยก่อนเขา ชอบชอบชอบแปรรูปเป็นไอ้เจ้าหลู เอามาดองนะครับ เอามาใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหนึ่งก็รุ่นปู่ย่าตายายนานแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่
จาหลูที่ดองจนได้รสเปรี้ยวกำลังดี สามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่าง จะคั่ว นึ่ง หรือทำเป็นทอดมันก็ยังได้ แต่ที่คนบ้านสำนักทำกินกันบ่อย คือจาหลูนึ่งกะทิ วิธีทำเริ่มจากเตรียมวัตถุดิบ คือซอยตะไคร้ หั่นพริกและหอมแดง ตอกไข่ แล้วนำไข่ไปตีรวมกับจาหลู ตามด้วยตะไคร้ หอมแดง พริก ปรุงรสด้วยน้ำตาลและเกลือนิดหน่อย สุดท้ายคือกะทิ แล้วคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ก่อนเทใส่ถาดเตรียมนึ่ง เติมหน้าอีกรอบด้วยน้ำกะทิและพริก จากนั้นนำไปนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะได้จาหลูนึ่ง ที่หน้าตาอาจดูคล้ายพิซซ่า เนื้อสัมผัสคล้ายไข่ตุ๋น แต่รสชาติยังคงความเปรี้ยวแบบจาหลู
จากวิถีที่เขาได้อาหารมาแล้วมันเป็นเหมือนพื้นถิ่นท้องถิ่นดั้งเดิมเขาก็จะแปรรูปจากสิ่งที่เขาได้มานะอย่างตัวเคยเองก็ทั้งไปทำจาหลูเอา เอาตัวน้ำมาเป็นน้ำเคยนะฮะหรือเอาตัวเคยดิบๆไปคั่วถ้าเป็นคนพื้นที่ อื่นที่เป็นคน นับถือศาสนาพุทธเขาอาจจะเรียกว่าเคยเปรี้ยว หรือเคยเค็มประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นพี่น้องมุสลิมชายฝั่งทั้งแถบจนถึงสตูลเนี่ย ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลส่วนใหญ่แล้วจะเรียกว่าจาหลูหรือฉลูอะไร
แม้คลองลัดโนดจะยังเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์โดยเฉพาะกุ้งเคย หากสภาพอากาศที่เริ่มเปลี่ยนไป บวกกับคนในยุคนี้มีทางเลือกในการกินอาหารที่มากขึ้น ทำให้วิถีการจับกุ้งเคยก็เริ่มน้อยลง จำนวนคนจับเคยลดลงเกือบครึ่ง การเผยแพร่อาหารแปรรูปจากกุ้งเคย ให้คนทั่วไปรู้จักมากขึ้นผ่านสื่อต่างๆ จึงเป็นหนึ่งความหวังที่จะทำให้กุ้งเคยยังเป็นของขึ้นชื่อและสืบทอดวิถีการจับกุ้งเคยให้อยู่คู่คลองลัดโนด วันนี้ตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน